ตัวนี้เป็น Toyota Commuter นะครับ ตอนนี้เจอชุดใหญ่ครับ คอมน็อกเปลี่ยนคอมเปลี่ยนแผง เปลี่ยนตู้หน้าหลัง โอเคใส่ก่อน ตัวกิ๊บล็อกถอดออกมาแล้วนะครับ ตัวกิ๊บล็อกถอดแล้วนี่ นี่ก็ดึงออกนะไม่เป็นตัวล็อก ตัวล็อกก็ดึงออกอันนี้ถอดตู้หลังนะครับถอดตู้หลัง ตู้หลังก็ทำมาเงี้ย จะถอดตู้หลัง
มาแล้ว
เอาเอ้ยถอดโครงมาแล้ว โอ้ เอาแค่นี้แหละ ติด อันนี้ใส่คอมไปเลยนะครับคอมใส่ไปแล้วครับ นี่คอมใหม่นะครับ Toyota Commuter เป็นคอมใหม่ เป็นแผงใหม่ นี่เปลี่ยนแผงใหม่นะเปลี่ยนแผงใหม่ แล้วก็เปลี่ยนตู้หน้านะครับตู้หน้าใส่เรียบร้อยแล้วมันประกอบเรียบร้อยแล้ว เปลี่ยนตู้หน้าเปลี่ยนตู้หลัง ตู้หลังนี่ใช้ทองแดงครับใส่ทองแดง มันจะได้ทนหน่อย ไปประกอบที่หลังต่อนะทีนี้ ตัวนี้คือของเดิมนะครับของเดิมคอมน็อกครับคอมมันน็อก น้ำมันมันดำก็เลยเปลี่ยนตู้หน้าหลังเลยเพราะว่าเดี๋ยวมันมีเศษอะไรตกค้างข้างใน แล้วเราเปลี่ยนคอมใหม่ไปอย่างเดียวได้มันจะมีปัญหามาที่หลังนะครับ ก็เลยเปลี่ยน ตู้เลยเพราะที่มัน บางทีอาจจะมีเศษครับตกอยู่ข้างในนะครับ อาจมีเศษเหล็กตกค้างข้างใน จะเปลี่ยนคอมใหม่ไปจะไม่คุ้ม เปลี่ยนตู้หน้าหลังเปลี่ยนวาล์วไปเด้อ ตัวนี้เวลางั้นก็ง้างออกนะครับง้างออกแล้วก็ตีกลับเอา อันออกมาแล้วยึดแน่นจริงๆ แล้วเราตีกลับเอานะครับตีกลับ
ตั้งย้ายหน่อย
ทำมันแน่นมากเลยเนี่ย รู้ทำมาไงครับยืด ใส่ซิลิโคนอย่างเดียวนะครับเนี่ยมันไม่สามารถจะดึงออกเลยตัวเนี้ย โอเคเดี๋ยวประกอบไปเรื่อยๆดีกว่า เราคนนี้โครงสร้างนี่มันโครงสร้างนี่ดูไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ มันดูสวยงามอยู่แต่ดูมันไม่ได้มาตรฐานครับยึดน็อตยึดน็อตอย่างเดียว ดูสวยงามอยู่ แต่ว่า มัน คือไม่ชอบตรงที่มายึดน็อตอย่างเดียวแล้วมันยึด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 อย่างเดียว เดี๋ยวประกอบชิ้นต่อไปนะครับเดี๋ยวประกอบไปเรื่อยๆนะครับประกอบไปเรื่อย ใส่ฝานี่ไปมันเป็นขั้นตอนเยอะนะครับขั้นตอนเยอะอันนี้ ตู้ Toyota Commuter นะครับเรียก Commuter ใส่ฝา เราจะใส่ได้ เหนื่อยเหมือนกันนะครับ เอาไปเรื่อยเยอะ อันนี้ประกอบเรียบร้อยนะครับ ประกอบเข้าที่เข้าทางเรียบร้อยนะครับ อันนี้มี3ตู้นะครับตัวนี้มี3ตู้ มีตู้ตัวกลางตู้หน้า ตู้หลังนู่นอีกตัว แต่นี้ยกเลิกแล้วเพราะรถที่เขาส่งของ พอตู้หลังมาเนี่ยมันใส่ตู้หลังเพิ่มมันทำให้คอมพัง ผมระบายไม่ทันนะครับ3ตู้เลย มันเอาไม่อยู่คอมมันหนักเกิน คอมพังนะครับตัวนี้ เลยตัดตู้หลังออกเอา เดี๋ยวชุดที่เดิม เหลือหน้าหลังเหลือหน้ากับตัวกลางตัวหลังออกไปเลยเพราะมัน ติดเพิ่มมานะครับ นี่ก็ทำให้ มัน ร้อน ใส่แผงเพิ่มก็ช่วยไม่ได้ครับ โอเค นี่ประกอบเรียบร้อยแล้วข้างหลัง ตัวนี้เป็นแผงหลังนะครับเป็นแผงหลังที่เขาเพิ่มมาตู้ Toyota Commuter ครับดูนะโห มันอยู่ข้างล่างมันอยู่ใต้ท้องเนี่ยมันโอกาสที่จะ รถวิ่งต่างจังหวัดด้วยวิ่งต่างจังหวัดด้วยยิ่ง ปัญหายิ่งเยอะด้วยครับ เร็วโหมันจะระบายออกไหมเนี่ย รถวิ่งต่างจังหวัดนะครับเนี่ย คอมพัง แล้วตั้งหลังมันก็ใช้ไม่ได้ จะดินจะทรายนั่นเลย อันนี้แผงหน้านะแผงหน้า นี่แผงหน้า แป๊บขาดคาได้เลย นี่คือแผงหน้าครับแผงหน้าเปลี่ยนแผงหน้า เป็นคอยเย็น พูดเราพูดง่ายๆจะไปยกชุดแล้วครับเนี่ย ก็ดำๆนะดำๆ ดำๆคำๆเปลี่ยนยกชุด ข้างหน้าประกอบเรียบร้อยนะครับประกอบไปเรียบร้อย หน้าประกอบเรียบร้อย